สวัสดีครับผมอยู่กับผม GOGI TV วันนี้เราอยู่ในเกม Cyberpunk 2077 อีกแล้วนั่นเองเป็น part ที่ 6 แล้วเนาะ เรา ภารกิจนี้ก็คือเราจะมาตามหา เอเวอร์ลีนใช่เพราะเอเวอร์ลีนหายตัวไป part ที่แล้วก็ตามหาแล้วแต่หาไม่เจอ ตอนนี้คือ มันหันมองทางไหนนะเดี๋ยว reboot การมองเห็น
Persons intending to relocate there must first find a sponsor from among WCS accredited
เออ สรุป
Following a 20-year employment period within the WCS, visa holders
ต่ออันนี้ต่อทำอะไรวะเนี่ย ดึงส่วนประกอบหรือแฮก ก็ต้องเอาอันนี้ดิ C1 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 55 ไอ้เหี้ย C1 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 ถ้าเอา C1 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 โอเค C1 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 55 โอเค
A marriage license and a single child permit.
ใช่ปะ รีบูตการมองเห็น โอเค go โอเค ฮู้ ก็เดี๋ยวมันเผยตำแหน่งกู
There! I ain't crazy. Got the blueprint. Be there in a sec.
แม่งเอ้ย
Try to find a way to the lower levels. Shots. You still alive?
โอเค ตาย ต้องหาทางไป
Find a way down. You see my position?
เจอทางลงแล้ว โอเค
Yep, be there in a sec. Wait for me. V, hold up. I'm close.
ไม่ไหนไหน วะ
I'm here.
อุ้ยอยู่ นี่
We need to get to level -2.
แต่แบบ ผมว่าผมเดินสายผิดทาง สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นต่อไปนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของผม เพราะฉะนั้นอย่าไปทำตามละกัน โอเคนะ เพราะการอัพ skill แบบที่ผมอัพตั้งแต่แรกอะถูกอยู่แล้ว อันเนี้ยผมอัพผิดไอเวนเอ้ยเสียตังค์ฟรีเลย ขออนุญาต โอเค ตังหายเลยเฮียมี14
Bet that's where they're keeping her.
กูอัพมั่วแล้วตอนเนี้ย แต่ไม่เป็นไร
Hear that? That shirt.
ได้ยินไหม ฉันจำเสื้อได้ โอเค สวยจูดี้จูดี้ทำดีมากครับ
Looks like you got them all.
เดี๋ยวจูดี้ อ๋อตกใจ
Now Delta to the hallway.
นึกว่ามึงเอาซะเลือดสาดเลย จูดี้เอาตัวนั้นนะ
They'll see us. Get out of sight.
โอเค โอ้ นึกว่าจะต้องให้ลั่นไกล ไอ้เหี้ยกุญแจมือคลาสสิกดีไม่ผิดแน่นอนเลยวะ
Except these are solid steel, not the soft plastic.
เว้นแต่จะเป็นเหล็กกล้าไม่ใช่พวกพลาสติกปลอมๆต่อให้
Even if you come here on your own willingly become a star,
นายมาที่นี่คนเดียวเพื่อมาเป็นซูเปอร์สตา
there's no guarantee you're ever
ร์มันก็ไม่มีการรับประกันว่านายจะได้ออกไป โอเคเดี๋ยวเพิ่งเข้าดีกว่าตรงนี้น่าสนใจ เชี่ยมึงมาอะไรอย่างงี้กูหล่อนนะเนี่ย
Gutted out all her implants.
อวัยวะมันถูกถอดและปลูก
And why stop there?
ถ่าย แล้วทำไม
Took out her internal organs while you were at it.
ถึงหยุดตรงนี้ล่ะ
How so very resourceful.
ความคิดมันสร้างสรรค์กันจริงๆเลยฮะ
Scabs.
ส กาฟ
No matter how many you stamp out, there'll always be more crawling around somewhere.
ไม่ว่าเธอจะจัดการพวกมัน ไปเท่าไหร่ พวกมันก็ป้วนเปี้ยนอยู่ที่นี่ เสมอ
Figure you've made their acquaintance.
ที่ไหนสักที่เสมอ เดาว่าเธอคงสนิทกันก็คงงั้นอะ คลิปวิ่งเร็วขึ้นปะ
Where are you?
อยู่ไหนเนี่ย
Close to the studio, I think.
ใกล้กับสตูดิโออะคิด
You find anything useful?
ว่านะเจออะไรที่ใช้ได้ไหม
Freed up the elevator. Should be easier
เปิดลิฟต์ให้แล้ว น่าจะช่วยให้ออกมาได้ง่ายขึ้น
You really don't fuck around, do you?
แม่งวิ่งแซงไปเลย
That's Evelyn.
นั่นไงเอ เวอร์ลีนอย่าแตะเธอละ
Just don't touch her. If she's recording, you'll scramble her brain.
ถ้าเธอกำลัง บันทึก อยู่สมองของเธอน่าจะเอา
Until I cut her link.
อ๋อโอเค
I see her. Cable 2.
ฉันเห็นละ เห็นสายเคเบิล ด้วย
Grab it and tell me when you're gonna yank it.
จับสายนั้นไว้แล้วก็ดึงตอนที่ฉันบอกด้วย
I'll break the link at my end at the same time. All right, let's do this.
โอเค งั้นมาลุยเลย
Wait for my signal.
รอสัญญาณก่อน
Here goes.
เอาแล้วนะ
Ready?
พร้อม
And...
เอา หายปะ
Thank God.
ขอบคุณพระเจ้า เอเวอร์ลีน
Evelyn, you hear me?
ได้ยินไหม
Let's get her somewhere safe.
พาเธอไปที่ปลอดภัยก่อน
Fast, too.
ให้ไวเลยล่ะ
Which way?
ทางไหนดีล่ะ
I sealed the doors and managed to power the elevators.
ฉันล็อกประตูไว้ แล้วจ่ายไฟให้ลิฟต์แทน
Elevators it is.
งั้นไปทางลิฟต์แล้วกัน โอ้โห เอเวอร์ลีน เอ้ย เอเวอร์ลีน ยืนดูอยู่นั่นแหละไอเวนเอ้ย แล้วจูดี้คือไปโคตรไวอะแล้วเราเดินแบบโคตรอืดอะตอนเนี้ย ขอเร่ง speed แล้วกัน โอเค กด F ได้ก็ไม่บอก มาทำอะไรกันตรงนี้เอ่ย
Come on, is it really hard?
ไม่เอาหน้ามันยากนักหรือยังไง
Please, just one.
ขอร้องแค่ม้วนเดียว ก็พอให้ฉันน่ะ
For me?
Smoking's for posers, and it stinks too.
บุหรี่มัน สำหรับพวกขี้แตะแถมเหม็น ด้วย
Say whatever the fuck you want, but just light it.
อยากพูดอะไรก็พูดไปแต่จุดไฟให้สักทีเถอะ
No.
ไม่
Non-smokers are the fucking worst.
คนไม่ดูดบุหรี่เป็นอะไรที่โคตรแย่เลยดีนะที่ฉันดูด
Just like luck.
<laughs> อะไรของมึงเนี่ย
We going in?
จะไปยังอะ
What's there to wait for?
มัวรออะไรแล้ว
Go through hell and back just to
พวกเรา ไม่ได้เสี่ยงตายกันมาเพื่อยืนรอหน้าประตูนะเว้ย
She's sleeping.
เธอหลับอยู่
At least I think she is.
อย่างน้อยก็คิดว่าหลับอะ
Her eyes are closed and she's not shaking anymore.
ตาของ เขาปิดตัวก็ไม่ได้สั่นเลยด้วย
I would have already killed her by now if I didn't feel so bad for her.
ถ้าฉันไม่ได้รู้สึกแย่แทนเธอขนาดนั้นฉันคงฆ่าเธอไปแล้วล่ะ
You're mad at her.
โกรธเหรอ
Why?
ทำไมอะ
When you asked me to scour her behavioral chip, I was just about done dealing with her shit.
ตอนที่เธอขอ ให้ตรวจดูชิปควบคุม พฤติกรรมอะ
Judy, I didn't have No.
จูดี้ฉันไม่มีฉันรู้
It's okay.
ไม่เป็นไร
So I don't get why. You'll find out in a sec.
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม ฉันต้องรู้ให้ได้
I'll show you the virtue I found.
จะเปิด BD ที่ฉันเจอให้ดูแล้วกัน
Okay,
โอเค
show me.
เปิดเลย
Give me a sec while I set the parameters.
ขอเวลาตั้งค่าแป๊บ
Guess we'll find out if our doll really did lose her tune. Come on, V. I'll be the first to admit, this does not look good.
แตะตัวได้ยังเอ่ย เอเวอรีน มาช่วยกูหน่อยไอ้เหี้ย แม่งกระสะดุ้งไอ้สัส
Well now, look at you.
ทีนี้ก็ดูเธอดิ ถามอะไรก็ไม่น่าตอบอะ แตะแล้วสะดุ้ง ไปดู BD อะไรนั่นกัน
Have a seat.
นั่งดูดิ โอเคไหม
All right,
เอาละ
roll it.
ลุยเลยนะ
Data was in pretty rough shape.
ข้อมูลอยู่ใน สภาพที่แย่มากแต่แก้อะไรไม่ได้หรอก
Not all that editable. Huh. Glad you managed to salvage it in the first place.
ดีนะที่กำจัด ทิ้งตั้งแต่แรกอะ
Needs a second to load.
ขอโหลดแป๊บ
Quality's lousy.
คุณภาพแย่หน่อย แต่ก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วกัน โอเค
What am I looking out for? Every single piece of tech I see?
โอ้โห เดี๋ยวคุณภาพไม่ได้แย่หน่อย
Security?
มันแย่ มากเลย
We need a layout of the...
ซึ่งผมไม่ทำให้เสียเวลาครับผม
Take a look around if you want. Can't see her face.
คิดว่าน่าจะหมดทุกอย่างละ เริ่มชินแล้วเฮียเริ่มไม่ค่อยจ้าละ
What do you think?
คิดว่าไง
Looks like Evelyn never told us the whole truth.
ดูเหมือนว่าเอฟเวอร์ลินไม่เคยบอกความจริงทั้งหมดให้ เราฟังอะ
You're telling me.
ไม่บอกไม่รู้ เลย
I'd known what she'd gotten herself into.
ถ้าฉันรู้ว่าหล่อนกำลังเจอกับอะไร อยู่
Oh, I was so mad at her.
โมโหชิบ หาย
Her only job was to record a virtue.
งาน เดียวของหล่อนก็คือการบันทึก BD เท่านั้นแหละ
Pretty damn amazing she managed to organize a full-blown heist.
โคตรสุดยอดเลยที่ หล่อนใช้ BD ในการปล้นแบบเต็ม รูปแบบเลยอะ
And swap the biochip for my boss's gnosis.
แถมขโมยไบโอชิปที่อยู่ในหัวของหล่อนโดยไม่รู้ตัวอีก
So that's where you came in. She hired you. And brought this all on herself.
แล้วก็พามาเจอเรื่องพวกนี้
On you two.
ไปหาตัวหล่อน
There's one more recording.
แล้วก็มีวิดีโออยู่ด้านใน อีก
Wanna see it?
อยากจะดูไหม
Sure, why not? Nothing can surprise me at this point.
แน่นอน ทำไมจะไม่ล่ะ ณ จุดนี้ไม่มีอะไรที่จะประหลาดใจไปมากกว่านี้ละ
Wi, li ale. Ou te gen rezon, manzè tou entelijan pou sa pote y byen.
มันพูดภาษาเหี้ยอะไรกันเนี่ย ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับซิลเวอร์แฮนด์
Ou gen yon pi bon lide?
มีความคิดที่ดีกว่านี้ไหม
Trè byen. Si yo deside sispann
Okay, Judy, we're good.
โอเคจูดี้เรียบร้อยละ
a kontinye fè travay.
All right, disconnect.
ได้กำลังตัดการเชื่อมต่อ
I don't get it.
ไม่ เข้าใจ เลย
What's this have to do with Johnny Silverhand?
เรื่องนี้มันเกี่ยวกับจอห์นนี่ซิลเวอร์ แฮนด์
He died, like,
เขาตายไปจะชาติหนึ่งแล้ว นะ
forever ago.
เนี่ยก็ยืนอยู่เนี่ย
V, you got any idea?
วีมีไอเดียอะไรไหม
Biochip
ไบโอชิปที่เราขโมยมา
we stole? It's
มี
got Silverhand's engram
แอนเกน ของซิลเวอร์แฮนด์ฝัง อยู่
burned onto it. Engram?
แอนแกรม
Digitized psyche.
จิตสำนึกของบุคลิกภาพแบบดิจิตอลน่ะ
Personality construct. Can you give me a minute?
ขอเวลาหน่อย
I need to go over some stuff
ขอ เวลานิดเดียวได้ไหม ทำความเข้าใจ ใน
in my head.
หัวฉันน่ะ
Of course.
โอเค โอเค น่าจะเข้าใจ ว่าเรามีเพื่อน ในจินตนาการ
These people, what do they want from Alt?
คนพวกนี้ต้องการอะไรจากฮันกัน แน่
How the hell should I know?
ฉันจะไปรู้ได้ยังไง
Got no notion whatsoever?
นึกอะไรไม่ออกเลยไง
One way or another, everything goes back to that net.
ไม่ว่ายังไง ทุกอย่างก็ วกกลับไปที่เน็ตรัน เนอร์อยู่ดีอะ
Finding her's our biggest priority.
ตามหาเรื่องที่สำคัญที่สุดของเราดี กว่า
If she knows as much as I think she knows about the chip,
ถ้าหล่อนรู้ความจริงเรื่อง ชิปมากพอ ก็น่าจะช่วยเราได้นะ
she can help us.
Thought you said nothing could help us.
นึกว่านายจะพูดเรื่องที่เรา
Nah, just find us that Juju Wirehead, okay?
ไปช่วยซะ อีก โอเค เอ้า อะไรวะ หายหลุดจอไปแป๊บเดียวก็หายละ
Wait, you got any idea how to get in touch with the Voodoo Boys?
เดี๋ยว เธอรู้ วิธีการติดต่อกับพวกวูดูบอยไหม
I'll ask around.
ฉันจะลองหาข้อมูล
Make a few calls.
โทรถามคน ที่รู้จักอะ
Let me put it this way.
ขออธิบายแบบนี้นะ
Voodoo Boys wouldn't trust a cat if it walked up there.
คือพวกวูดู บอย ไม่เชื่อใจไม่ได้แม้กระทั่งแมว ที่บุกรุกเข้ามาในถิ่นด้วยซ้ำอะ
Someone's got to Well, good luck.
งั้นขอโชคดี
Hope you won't need it.
หวังว่าจะไม่ต้องใช้มันนะ ขอบใจ
Thanks, Judy.
ขอบใจจูดี้
No, V. Thank you.
ไม่วี ต้องขอบใจเธอ
You're a good person.
เธอช่างเป็นคนดี
Evelyn could never see what was under people's skin.
เอ เวอร์ลีนมองไม่ค่อยออกหรอก
If she could have gotten to know you a bit better, then
ถ้า หากหล่อนรู้จักเธอดีกว่านี้นิดนึง
who knows?
เรื่องอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ
Things might have turned out differently.
ไอ้เหี้ยเขาชมเราแล้วเนี่ย มันให้เราโทรหาใครนะ
V,
วีเป็นไง
what's shaking?
You make contact with the Voodoo Boys chief if you can swing it.
บ้าง ติดต่อกับพวกวูดูบอยถ้านายทำได้นะ
All right,
ได้ ได้
straight to heavy business.
ตรง ไปเรื่องธุรกิจเลยสินะ
Now, that'd be good old Brigitte.
ตอน นี้ คงเป็นบา
Tough to get word into her.
บริจิต อยากจะเข้าไปติดต่อเธอนะ ยากที่จะเข้าไปติดต่อเธอ นะ
Really don't do any biz with them?
ไม่เคยทำธุรกิจกับพวกที่มันจริงจังหรอก
Not with the chefs, chefins, priests, and whatnot.
ไม่ใช่กับเชฟคนทำอาหารนักบวชก็อะไรประมาณนั้นแหละ
All got egos, won't talk to lowly me. But if you insist, I can ask
แต่ถ้าต้องการฉันจะถามได้
I'll just need some details first.
แค่ต้องการข้อมูลบางอย่างหน่อย
Got something they want.
มีบางอย่างที่ต้องการ
Want to sell something to the VDBs? Trust me, they don't want it,
อยากจะขาย VBD เหรอ
they don't need
เชื่อฉัน
it. They're isolated, insulated,
เขาไม่ต้องการหรอก พวกเขาแยกตัวออกแล้ว
contracts, tech, effort.
ไม่ยุ่งกับคนภายนอก
But have it your way. Okay, I'll see what I can do and get
ฉันจะดูว่าเราจะทำอะไรกับเขาให้เขากลับมาได้บ้างนะ หาอะไรทำจนกว่ามิสเตอร์แฮนจะติดต่อมา โอเค สิ่งที่เราจะทำก็คือ ขอโทษ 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 โอเค ขออนุญาตตัดแล้วกันนะครับตรงนี้ อย่าเพิ่งโทรมาเด้อ กูยังไปไม่ถึงร้านขายขยะกูเลยไอ้เหี้ย
V, can you talk?
วี คุยได้ไหม
It is important.
มีเรื่องสำคัญอะ
What's important?
สำคัญยังไง
I may have found a solution to
ฉันพบวิธี แก้ปัญหา
the problem we share.
ที่เราร่วมงานกันได้แล้วอะ
I have established contact with an old friend from Osaka.
ฉัน ติดต่อไปหาเพื่อน เก่าคนหนึ่งที่อาซากะ
He's here in
ตอนนี้เขาอยู่ในไนท์ซิตี้ เขาค่อนข้างสนิทกับผู้มีอำนาจบางคนเลยล่ะ
influential people.
That's gonna help us how,
ถามตรงๆ
exactly?
มันจะช่วยเรายังไง
There will be a meeting.
เดี๋ยวจะมีการนัดเจอ
You,
เ ธอฉัน
me, and this friend of mine.
และ เพื่อนของฉัน
You will tell him what you told me,
เธอต้อง บอกเขาว่าเธอ
the truth of events at Goki Plaza.
แบบที่เธอบอกฉันบอกความจริงอะ แหละ
I have little hope that he will be convinced,
ฉัน หวังไว้นิดนึง
but it will be a start.
ว่าเราจะโน้มน้าวเขาได้อะ
Fine.
ได้
Where's the meet and when?
เจอที่ไหนเมื่อไหร่
Japantown,
เจแปนทาวน์
after sunset.
หลังอาทิตย์ตก
I am sending you the precise location.
เดี๋ยวจะส่งตำแหน่ง ไปให้
I'll see you there.
ไว้เจอกัน โอเค
Were we?
What's it you're dealing in?
นายขายอะไรอยู่บ้าง
The better question is what I ain't.
ถามว่าขาย ไม่ขาย
All who pay for my trash need
อะไรบ้าง น่าจะตอบง่ายกว่านะ
heart's desire most. Provided, of course, it's trash your heart desires.
แน่นอนมีทุกอย่างที่จะต้องการเลยล่ะ ไม่ กูจะขายของให้มันไอ้เหี้ย กูไม่ได้ซื้อ กูขายให้มัน แค่นั้นแหละ โอเคคล่องปรือเลยเว้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดไหลเลยเหี้ย โอ้โอ้ อะไรเกิดขึ้น เกิดกับกูจังเลยวะ แล้วรถกูอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง ขออนุญาตตัดนะครับ อันนี้คือเราจะไปหาทาเคมูระก่อน เพราะไอ้นั่นมันยังไม่ติดต่อมา ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะติดต่อมา โอเค ฟืบวาร์ปโอเค ในเวลาต่อ มา
It's good to see you, V.
ดีใจที่ได้เตอ <laughs> ได้เตอเฮียอะไร
Seems pretty, secluded here.
มันค่อนข้างเปี่ยวเลยนะ
It is appropriate for such a secret
เหมาะดีสำหรับการเจอกันแบบลับๆอะ
Friend you mentioned here?
แล้วเพื่อนอะมาถึงยัง
Oda,
โอละ
he should be here any moment now.
เขาใกล้ถึงแล้วล่ะ
Willing finally to give me the spec on him?
นี่จะเล่ารายละเอียดของเขาฟังได้ยัง
He's Hanako-sama's bodyguard.
เขาเป็นบริการของท่า
Hanako Arasaka's?
น
From the carrier up anchor in the bay?
ฮานาโกะ อาราสกะเหรอ
Saburo's daughter.
Yes, and if he believes you, we'll next meet with her.
ใช่ ถ้าเขา เชื่อเธอ ต่อไปเราก็จะได้พบกัน พบกับท่าน
What's to stop her little errand boy from selling us out?
มีอะไรมารับ ประกันว่าเบ๊ของผู้หญิงคนนั้นจะไม่หัก หลัง
He will not do that.
เขาจะไม่ทำอย่าง นั้นแน่เขาเป็นชายที่มีศักดิ์ศรี
He is a man of honor.
Right, because Arasaka's ranks are chock full of those.
<laughs> พอระดับอาราสกะแล้วคง
Do not confuse true honor with the petty morals
ต้องอย่างนั้นอยู่ แล้วเนาะ อย่าสับสนศักดิ์ศรีที่ แท้จริง ระหว่างคุณธรรมเล็กๆน้อยๆที่เธอมีสิ
by which you live.
ไอ้เคียนี่
By car, huh?
มาแล้วเหรอ
A good sign.
เป็นสัญญาณที่ดี
He's usually camouflaged.
ปกติจะได้รถกู <laughs> เฮียมัน ติ๊กชนรถกูเลย โอ้โห รถกู แน่แน่แน่มาเร่งคงเร่งเครื่องไอ้เหี้ยแล้วไฟมันเป็นไร อ๋อ ชนรถกูไปไง ไฟแม่งพังเลย ติดอยู่ดวงเดียว นี่เพื่อนมึงอันเนี้ย อ๋อนี่ มึงโหลดท่าเดินใหม่เหรออ๋อ
Takemura-san.
ทาเคมุระซัง
Oda.
โอดะ
Is this her?
นี่เหรอครับ
Your thief.
โจรคนนั้นน่ะ
She's my witness,
เธอเป็นพยานของ
V.
ฉันชื่อวี
Can speak for myself, you know.
ฉันพูดเองก็ได้นะ
So speak.
งั้นพูดมาครับ
I have been told you know things.
มีคนบอกว่าคุณรู้อะไรบางอย่าง
Is there? So happened.
ฉันอยู่ที่นั่นน่ะ เห็นเหตุการณ์หมดเลย
Yorinobu strangled the old.
โยริโน บุบีบคออาราสกะเงียบเถอะ
Silence. Not one word more.
ไม่ต้องพูดละ
You
Bring death
ไม่งั้นคงได้ตายจริงๆแน่
But it is the truth.
แต่นี่เรื่องจริง
Hanako-sama must
ท่านฮานาโกะจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้
One concern
เรื่องเดียวที่ผมเป็นห่วงคือความปลอดภัยของท่าน ในเมืองที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้งแห่งนี้ ท่านตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้เหรอ ไม่
Yet during the parade to honor Arasaka,
ระหว่างขบวนแห่อะไรท่านอาราสกะ
I bring you this witness to his murder.
ฉันพาพยานที่เห็นการฆาตกรรมให้แล้ว ยังจะเป็นห่วงเรื่องขบวนงี่เง่านั่นอีกเหรอ
Fool!
โคตรโง่อะถูกต้อง
Like you,
ผมยังไม่ได้ละทิ้งคำปฏิญาณในการทำหน้าที่ของผมสักหน่อย นี่
You can't ignore the truth.
แต่นายเมินเรื่องจริงอย่างนี้เนี่ยนะ
The only thing
สิ่งเดียวที่ผมเสียใจคือที่นี้เพื่อมาพบคุณนั่นแหละ
There is a price on your head.
ตอนนี้มีค่าหัวกันละ
Favor now.
ตอนนี้ผมไม่ตัดหัวคุณไปส่งท่านโยริโนบุก็บุญแค่ไหน โทษทีนะ
Longer.
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ย
What would you do now?
ถ้าคุณมาเป็นผมคุณจะทำยังไงล่ะ
I do no favors.
ฉันจะไม่พูดเรื่องบุญคุณ และก็เรื่องตัดหัวไอ้นั่นทิ้งซะ
Consider yourself lucky that I am not you.
Oda!
โอดะ
What?
ไร
We're talking about a guy who killed his
เรากำลังพูดถึงผู้ชายที่ฆ่าพ่อตัวเอง เพื่อควบคุมอาราสกะอยู่นะเว้ย จะช่วยเรื่องนี้หรือไม่
I will not.
คงช่วยไม่ได้
I will let you leave this
แต่ผมก็ปล่อยคุณออกไปจากเมืองนี้ได้อย่างปลอดภัยนะ
If I see
ถ้าผมเห็นคุณอีกจะไม่มีคำว่าปานีแน่นอน
lenient.
Be very careful,
ระวังตัวให้ดีล่ะ
friend.
เพื่อนฉัน
We are all so far from home.
พวกเราอยู่ไกลบ้านกันนัก มึงเป็นอะไรไอ้เหี้ยตั้งแต่ชนรถกูแล้วนะ ไอ้สัตว์โล่งอกไปที แค่ไอ้บ้าจากอาราสกะคนเดียวก็เกินรับมือละเอ้ามึงชนอะไรเนี่ย คิดแล้วว่าต้องพัง
Yet,
แต่อย่างน้อยก็เสร็จนิดหน่อยละ
How do you figure that?
พูดได้ไงวะเนี่ย
What Oda said.
ที่โอดะพูด
They returned to
ว่าพวกมันจะกลับไปที่โตเกียวหลังพิธีแห่
Do you not see?
ไม่เข้าใจเหรอ ขบวนแห่น่ะ
It is our chance.
อาจจะเป็นโอกาสของเราก็ได้
If
ถ้าเราเข้าไปถึงตัวท่านฮานาโกะได้
we must do a
เราต้องสำรวจดูให้ถี่ถ้วนก่อน
We'll need a
เราคงใช้แผนของเจแปนทาวที่แปะหน่อย
to call on friends. Do you
ต่อหน้าโทรหาเพื่อน รู้จัก fixer คนไหนที่ช่วยได้บ้างล่ะ
Now just the fixer dame.
รู้จักแค่ fixer หญิงแก่ๆอะ
Runs a pachinko parlor on Jig Jig.
เป็นเจ้าของร้านจิกโกตรง
We must pay this woman.
งั้นต้องแวะไปหาผู้หญิงคนนั้นแล้วล่ะ
Will you join me?
เอาด้วยปะล่ะ
Sure, why not?
ได้อยู่แล้ว
GG Street.
ถนนจี จี้
What is this name?
ชื่ออะไรวะเนี่ย
Just a Night City name.
ก็ชื่อแบบไนท์ซิตี้ไง ระวังตัวนะ
Beware, you mock me
แกหลอก ฉันบ่อยไปแล้วนะ
too often.
กูไปหลอกอะไรมึงไอ้เหี้ย
You alright, Goro?
นายปลอดภัยปะล่ะ
Yes.
ใช่
Why the sudden concern?
ทำไมถึงเป็นห่วงล่ะ
Just asking.
ก็แค่ถาม ดู
Does everything with you have to have an ulterior motive?
ที่นายคิดว่าทุก อย่างเข้าเป้า เฮ้ยทุกอย่างมันมีเป้าแอบแฝง
I apologize.
เป้าหมายแอบแฝง
That came off wrong.
อยู่ ขอโทษด้วยฉันไม่ได้ตั้งใจจะสื่อแบบนั้น คือฉัน
I am simply not used to such questions.
ไม่ชินกับคำถามอะ
People like me,
พวกคนอย่างฉัน
either we are doing well
ไม่ได้สบาย
or we are in a grave.
ก็มีแค่การลงหลุมมาแหละ
Any idea what's going on at Arasaka?
พอรู้อะไรไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่อาราสกะ
Only what I can surmise from what I see on TV.
แค่เท่านี้ก็ พอคาดคะเน จากทีวีได้นะ
Yorinobu and his puppets grin at the cameras and insist that everything is under control.
โยริโนบุ กับหุ่นเชิด ของมัน ยิ้มให้กล้อง
But the wider the smile, the bigger the lie.
แต่ยิ่งยิ้มมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแปลว่าอะไรวะ อ่านไม่ทัน <laughs> ข้ามช่วงเวลาการเดินทาง โอเค วา ไปหาวาคาโกะ โอเค ชื่อแม่งแต่ละคน ญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย ลงได้ยัง โอเค เพราะงั้นผมว่าผมเล่นมาได้สักพักแล้ว ขออนุญาต จบคลิปไว้แค่นี้ละกัน สำหรับการเล่น Cyberpunk 2077 ใน part ที่ 6 ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ